สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองนะคะ ตัวชี้วัดก็จะมีการแสดงเคลื่อนไหวในจังหวะต่างๆ ตามความคิดของตนเอง การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง หมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกัน สอง จังหวะพื้นเมืองได้แก่จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว จังหวะเซิ้งกระติบ จังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะที่สนุกสนานประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวภูเขา เรียกว่าไทยใหญ่หรือเรียกว่าเงี้ยว จังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนาน การแต่งกายดูการแต่งกายนะคะลูก ดูตามภาพ การแต่งกายจะเป็นแบบชาวเขา เครื่องดนตรีประกอบจังหวะจะประกอบด้วยมงฉาบกลอง จังหวะฟ้อนเงี้ยวก็จะเป็นมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมง อ่า จังหวะกลองยาว รำกลองยาวเป็นการรำที่มีจังหวะสนุกสนาน มีลีลาท่ารำตื่นเต้นเร้าใจ เป็นการแสดงของชาวภาคกลาง บางครั้งเรียกว่ารำเถิดเทิง จังหวะกลองยาวเป็นจังหวะที่มีความสนุกสนานใช้ในการรำกลองยาว การแต่งกายดูตามภาพนะ ผู้ชายนุ่งกางเกงคลุมเข่า เสื้อคอกลมแขนสั้น มีผ้าคาดศีรษะและคาดเอว ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงยาว สวมเสื้อแขนกระบอกห่มสบายทับ ทัดดอกไม้ ดอกไม้ส่วนมากจะทัดข้างซ้าย ทัดข้างที่ผ้าสบายไปนะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะมีฉาบชิงกรับฆ้องและกลองยาว จังหวะกลองยาวก็มีบอมเพิ่งเพิ่งบอม บอมเพิ่งเพิ่งบอม จังหวะเซิ้งกระติบ มีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน เช่น เดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำประกอบดูสวยงาม จังหวะเซิ้งกระติบมีอะไรปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ อ่า ดูนะ ตัวอย่างการรำเซิ้งกระติบ การย่ำจังหวะเท้าเซิ้งกระติบ ให้ฝึกยืนด้วยปลายเท้าและยกขึ้นตามจังหวะ พร้อมทั้งแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ เอียงศีรษะ ตามข้างที่เท้าที่ยก สอง สลัดนิ้วมือทั้งสองข้างโยกตัวตามจังหวะเซิ้งกระติบ ดูดิสลัดยังไง สลัดมือยังไงดูตามภาพสิคะ มันจะไปอย่างนี้ อย่างนี้ สลัดอย่างนี้ อย่างนี้ อ่าสาม การยักสะโพกตามจังหวะเซิ้งกระติบนี่ยักสะโพกมือจะไปอย่างนี้กวักไปกวักไปเรื่อยๆอ่าสรุปนะคะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะคือ การเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆตามจังหวะเพลงเพื่อให้พร้อมเพรียงกัน จังหวะพื้นเมืองคือฟ้อนเงี้ยวกลองยาวและเซิ้งกระติบข้าวให้จังหวะสนุกสนาน อ่าจบกันแล้วนะคะบทนี้เข้าใจกันไหมคะเด็กๆ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ